รู้เท่าทันในทุกทางกายเป็นรู้เท่าทันในทุกทางจิตที่มันปรุงมันแต่งขึ้มนมาพอถ้ารู้ติขึ้มาแล้วเนี่ยอารมณ์ต่างๆมันก็จืดจางไปมันก็เกิดปฏิปัญญาเห็นแ้่ในความไม่เที่ยงของกายความไม่เที่ยงของเวทนาความไม่เที่ยงของความรู้สึกนึกคิดต่างๆแลนะความไม่เที่ยงต่อสิ่งหลายทั้งปวง เห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยสติปัญญาเนี่ยที่ว่าปลุกขึ้นมาจากธาตรู้เนี่ยเป็นผู้ที่เห็นอาการเหล่านั้นเห็นบ่อย,ยรู้บ่อย,ยมันก็ทําให้เราไม่เข้าไปเป็นกับอาการเหล่านั้นมันก็จะไม่ยึดติดมันก็จะมีแต่ความผ่อนคลายความเครียดท้งั้นจิตใจไม่มีพอธาตรู้เป็นไปแบนั้นด้วยการปลุกทายาของสติทําให้สิ่งต่างน,นี่มัน ติดใจลงไปความทุกข์ต่างๆก็จะลดน้อยลงใจมันก็ผ่อนคลายสบายมันก็เริ่มมีความสุขเองในชีวิตจำันเราเนี่ยสามารถทําแบบเนี่ยได้ทุกเวลาทุกสถานที่เลยเราต้องฝึกฝึกกับสิ่งที่มันไม่พอใจกับเราฝึกในสิ่งที่มันเป็นปัญหากับชีวิตเราเนี่ยยัในใดที่เราทํางานอยู่เมื่อจิตใจมีความโกรธถ้ามีสติสักหน่อยเ่ยในการปลุกท้าท์เขา้ตื่นขึ้นสักหน่อยนึง ที่ความโกรธมันก็จะหายไปความทุกข์ที่เกิดขึ้นใหอนนั้นจิตใจความไม่พอใจความสงสัยเมื่อสติเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งนั้นก็จะจิตจางไปความคิดที่มันปรุงแต่งไปอารมณ์ต่างๆถ้ามีสติรู้ทันในความคิดความคิดมันก็จิตจางลงไป,ไปมันก็ผ่อนคลายลงไปัมื่อไรจิตเราเนี่ยได้พักผ่อนชั่วขณะหนึ่งทุกครั้งที่รู้สึกตัวจิต จะได้พักผ่อนทุกครั้งที่มีสติจิตก็จะได้พักผ่อนชั่วขณะเนี่ยเมื่อจิตก็คิดต่อไปเมื่อจิตมันคิดในสติรู้พอคิดนั้นก็ดับไปก็มีแต่เพาะที่รู้เกิดทิ้นทีนี้การทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยมันช่วยทำให้เราออกเกิดความชำนาญชำนาญในการที่จะรู้สึกชําำนาญในการที่จะแก้ปัญหาชีวิตในแต่ละวันแต่ละวัน เนีย่ยการปฏิบัติจะเป็นการฝึกจริงๆฝึกที่ไหนก็ได้ไม่ได้สถานที่ที่บ้านก็ทําได้ที่วัดก็ปฏิบัติได้ที่ทําง,งานแล้วก็สามารถทาได้ทําได้ในทุกที่เลยถ้าเราจะมีความรู้สึกตัวตรงไหนก็ได้ตรงนั้นแหละคือตัวที่เราสามารถให้เป็นที่ปฏิบัติได้เพราะฉะนั้นชีตเราเนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ยไม่สำคัญ อยู่ที่บ้านอยู่ที่วัดอยู่ที่ทำงานอยู่ที่เลือกสวนไร่นาอยู่ในรถยนต์ไม่สำคัญสำคัญที่ว่าเราอยู่อย่างไรอยู่ที่ไหนไม่สำคัญเร่อยู่อย่างไรอยู่ด้วยจิตใจอย่างไรถ้าอยู่ด้วยจิตใจที่เศร้าหมองดัะนั้นเราก็จะไม่มีความสุขนะ อยู่ที่บ้านก็ไม่มีความสุขอยู่ที่วัดก็ไม่มีความสุขอยู่ด้วยการขาดสติอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมนั่นสาคัญที่ว่าอยู่อย่างไรนีเราเลือกได้ว่าอยู่อย่างไรอยู่ให้มีความสุขหรืออยู่ให้มีความทุกข์หรืออยู่ให้มีสติหรืออยู่ให้ขาดสติเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราที่จะเลือกบางครั้งเนี่ยสถานที่เนี่ยเราเลือกไม่ได้แต่จิตใจเนี่ยเราเลือกได้ ผมมาอยู่ที่วัดตาสุกโตใหม่ๆนะตอนแรกก็อยากจะมามาตาสุกโตนเนี่ดีางนั้นดีอย่างนี้อยากจะมาพอมาถึงวันแรกนี่ผมก็อยู่ในกุดกุดชั่วคราวนะที่เป็นเหมือนห้องเก็บของนะเล็กๆแคบๆมีช่องหน้าต่างเป็นแค่เพียงช่องลมไม่มีหน้าต่างมีช่องลมความรู้สึกเราเมือ่ออยู่ใน ในคุกนะนเพราะมันแคบและเต็มเป็นปกุดชั่วคราวแตะทำยังไงได้เราไม่อยู่แล้วแต่เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจใหม่ดีแล้วมันแคบแคบมันเล็กเล็กมันไม่มีหน้าต่างมองไม่เห็นอะไรเลยก็ดีแล้วเราจะอยู่แบบมีสติอยู่กับปัจจุบันอย่าไปคิด่ากตรงนี้คือกำแพงอย่าไปคิดมากตรงนี้คือสิ่งที่มัน ปิดบังปิดกัน้นสายตาเราคิดว,ว่าอันเนี้ยมันบ้านของเราสิอยู่กับปัจจุบันด้วยความสุดตัวเนี่ยบางครั้งขนาดที่ว่าต้องถามคุณพ่อเราว่าข้างนอกมีสแสงแดดไหมมันสงสัยเพราะข้างในมันมืดมากมีแสงรอดไปนี่เท่านั้นแต่ก็อยู่ได้อยู่ด้วยการมีสติอยู่ด้วยความสุดตัวเนี่ยที่ไหนๆก็อยู่ได้ถ้าอยู่แล้วเนี่ยที่แจเราเป็นปกติสบายใจ เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังทุกท่านชีวิตเราเนี่ยบางทีมันมเลือกไม่ได้จะอยู่ที่ใดก็ตามอยู่ในสภาพใดก็ตามไม่สําคัญสำคัญที่ว่าเราอยู่ด้จิตใจยอย่างไรเท่านั้นถ้าอยู่ด้วยจิตใจที่เป็นทุกข์เราก็ทุกข์ตลอดสายแต่ถ้าอยู่ด้จิตใจที่เป็นสุขเราก็สุขอยู่เรื่อยไปแต่ถ้าจะอยู่ใจ้จิตใจที่เป็นสุขนั้นจะเยงไก็อยู่ด้วยความ No se